สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับพิมในมุมที่พิมใช้เวลาเยอะมากที่สุดในบ้านนะคะคือโซฟามุมนี้นี่เองนะคะแล้วก็นอกเหนือไปจากแค่โซฟาแล้วก็ขวดน้ำแมวของพิมเนี่ยนะคะพิมก็จะต้องมีเครื่องใช้ไฟฟ้าเล็กหลายๆชิ้นที่แบบว่าเป็นของที่ขาดไม่ได้ทีเดียวค่ะพิมเป็นหนึ่งคนนะคะที่บ้าคลั่งการซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเล็กมากนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่อง U-Shake ที่อยู่ข้างล่างนะคะที่แบบว่าเป็นเครื่องสั่นๆอย่างเงี้ยของ Osim แล้วก็มาเริ่มจากอันแรกที่เป็นอันนี้ค่ะนะคะที่จะเป็นที่นวดคอนะคะแต่เนื่องจากว่าอันนี้เนี่ยมันถูกเปิดแล้วก็ถูกใช้จนแบบว่า จนมันขาดแล้วอะค่ะคือเพราะว่าปกติเนี่ยเวลาพอเปิดเครื่องนะ มันก็จะเป็นสีแดงๆนี่เห็นไหมคะคือมันจะทำความร้อนด้วยมันจะให้ความอบอุ่นเวลาที่นวดไปปรากฏว่าหลังจากที่นวดอย่างรุนแรงหนักหน่วงเอาหลังไปกดทับมันนานเวลาที่มันร้อนด้วยเนี่ยนะคะผ้าตรงเนี้ยก็เลยขาดนี่คือสภาพหลังจากใช้ไปประมาณ9เดือนนะคะคือ9เดือน10เดือนเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณใช้เขาเบียดบี้มาก <laughs> มันก็จะขาดแบบนี้นะคะอันนี้เนี่ยจริงๆเราชอบมากเลยนะคะเป็นของแบรนด์ที่ชื่อว่า Rester นะคะ Rester ตอนนี้พิมก็เลย กำลังหาวิธีนะคะว่าจะทำยังไงดีให้เขากลับมาใช้ได้ก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะหาผ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมาปิดคลุมด้านหน้านะคะแล้วก็มา ใช้ต่อได้นะคะเพราะว่าโดยเครื่องของเขาแล้วเนี่ยไม่ได้เสียอะไรเลยนะคะคือยังดีมากสามารถที่จะมานวดตรงคอนะคะวางตรงท้ายทอยนะคะวางตรงหลังนะคะก็ได้แล้วก็อันนี้เนี่ยมีที่เป็นสแตรปนะคะสำหรับให้ ไปเสียบกับตรงที่ตรงเก้าอี้ของในรถนะคะคือเรียกว่าคนนั่งข้างคนขับนะคะสามารถที่จะ enjoy ตัวนี้ได้ด้วยเพราะว่าปลั๊กตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นใช้ไฟจากในรถได้นะคะตัวนี้ชอบมากเลยเชอรี่ตัวนี้เนี่ย พิมพ์เรียกมันว่าเชอรี่นะคะเพราะว่า รุ่นนี้ของ Rester เนี่ยนะคะตอนที่ได้มาเนี่ย ที่กล่องเขาอะค่ะเขียนว่าเป็นรุ่นที่ชื่อว่า i นะเหมือนกับ iPhone เนี่ย i แล้วก็เชอรี่พิมก็ว่าชื่อมันก็เหมาะกับตัวมันดีนะพอเวลาเปิดไฟแล้วเนี่ยมันแดงขึ้นมามันดูเหมือนมันเป็นเชอรี่อะไรแบบนี้นะคะน่ารักมากแล้วก็ตัวนี้เนี่ยพิมซื้อมาพร้อมกับอีกเครื่องหนึ่งที่ใช้ในการนวดเท้าแบบที่ใช้เท้าเสียบเข้าไปแล้วก็นวดทั้งเท้าไงนะคะแต่อันนั้นเนี่ยพิมซื้อเป็นของขวัญให้คุณพ่อนะเพราะฉะนั้นตัวนั้นก็เลยไม่ได้มีให้ดูนี้ก็เลยเป็นการซื้อเหมือนซื้อพ่วงกันมาค่ะมันก็จะเป็นช่วงเวลาโปรโมชั่นอะไรเนี้ยอันนี้เนี่ยพิมก็เลยซื้อมาในราคาแค่ 1,000อะค่ะ เพราะว่าซื้อเครื่องนั้นเสร็จแล้วมันมีส่วนลดมีอะไร แล้วก็เขาบอกถ้าเกิดอยากซื้อเครื่องนี้พ่วงไปด้วยเขาขายแค่1,000ก็เลยเอ้ยถ้างั้นเอาเลยนะคะ กลายเป็นของที่ love มากที่สุดใช้มากที่สุดคิดดูแล้วกันว่าใช้จนเยินขนาดนี้นะคะ เป็นของรักของหวงในบ้านนะคะ ใช้ไอเชอรี่นะคะสำหรับหลังจากนั้นเนี่ยพอผ่านไปปุ๊บพิมก็ไปซื้อเจ้าเครื่องปั่นเนี่ยที่ปั่นอันเนี้ยที่เนี่ยค่ะที่เป็นสันๆอันเนี้ยนะคะ คือเครื่องที่ชื่อว่า U Shake ของ Osim มาเมื่อตอนต้นปี แล้วก็บอกตัวเองว่านี่จะเป็นงบประมาณการช็อปเครื่องสำอางของพิมทั้งปีแล้ว ถ้าพิมซื้อเครื่องนี้เนี่ยพิมสัญญาตัวเองพิมจะไม่ซื้อเครื่องสำอางเลย ซึ่งนะคะมันก็ยังต้องมีเครื่องสำอางบ้างอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆนะ แต่ว่าพอได้เครื่องนี้มาเนี่ยนะคะ ก็เอาไว้ใช้สำหรับยืนแล้วก็สั่นบนเครื่องอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขาบอกมันจะช่วยออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย แต่เนื่องจากว่าพิมเอง พอยืนไปยืนมาแล้วมันก็ โอเค มันช่วยมากในเรื่องของระบบขับถ่ายมากกว่านะคะด้วยความรู้สึกพิมนะ คือปกติเป็นคนที่ธาตุหนักแล้วเนี่ย ถ้าเกิดวันไหนที่รู้สึกนะขึ้นไปยืนนะคะ สัก10-20 นาทีเนี่ย เหมือนกับมันไปเขย่าลำไส้ให้ปั่นป่วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้เข้าห้องน้ำได้ง่ายมากขึ้นนะคะ เลยกลายเป็นที่แทนที่จะได้ประโยชน์จากเรื่องสุขภาพในลักษณะของการออกกำลังกายเงี้ย กลายเป็นได้ประโยชน์ในด้านของระบบขับถ่ายแทนซะอีกนะคะนะ อันนั้นก็เครื่องนี้จะซื้อมาราคาเต็มนะคะ เป็นราคาที่ขายในห้างอะปกติของพวกนี้พิมพ์ซื้อในห้างหมดนะคะ อันนี้เครื่องเจ้า U Shake เนี่ยนะคะ Osim เนี่ยเครื่องละ 20,000 บาทนะ ก็เรียกว่าจ่ายตังค์ไปเรื่อยๆกับของพวกนี้นะสำหรับใหม่ล่าสุด 2 อันนะคะ ที่เพิ่งซื้อมาที่คุณเห็นตอนนี้เนี่ย อันนี้จะเป็นเครื่องที่แบบรักที่สุด <laughs> ตอนนี้นะคะ เป็นแบบสุดที่รักของพิมเลยนะคะ เป็นเครื่องนวดเท้าอ่ะ คือไม่ถึงกับนวดเท้าทีเดียว คือสามารถที่จะนวดเท้านวดแขนนวดอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ เป็นเครื่องที่ชื่อว่า U Pebble นี่ เนื่องจากอันนี้ยังใหม่นะคะ จะมีกล่องให้ดูนะคะ เครื่องชื่อว่า U Pebble เอามาใกล้ๆให้เห็น U Pebble ตัวนี้เนี่ยนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นใหม่ของเขาเลยนะคะ ถ้าเกิดคุณไปที่เคาน์เตอร์ หรือว่าไปตรงบูธของ Osim เนี่ยคุณก็จะเห็นตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่จริงๆแล้วออกแบบมาเพื่อเท้าแหละนะ ถึงได้เรียก U Pebble แต่ว่าด้วยคุณสมบัติของเขาเนี่ยนะคะ มันสามารถที่จะนวดตรงช่วงแขน ข้อเท้า น่อง แล้วก็ฝ่ามือได้ด้วยนะคะ นี่ให้ดูตรงนี้ด้านหลังเนี่ยเขาจะเขียนบอกไว้ เป็นรูปเลยนะคะ ชัดเจนว่าสามารถแบบทำอะไรได้มากมายหลายอย่างนะคะสำหรับเครื่อง U Pebble เนี่ยนะคะ เป็นเครื่องที่สามารถที่จะปรับได้ 5 ระดับด้วยกันนะคะ ก็คือหมุนไปข้างหน้า หมุนไปข้างหลัง หมุนไปข้างหน้าบ้างข้างหลังบ้างหมุนอะไรเงี้ยค่ะ คือเขาจะมีหลายโหมดให้เลือกนะคะ เพราะนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าอยากจะให้หมุนยังไง ทีนี้จากที่คุณเห็นรูปตรงนี้ค่ะ คุณจะเห็นว่า เอ๊ะ หน้าตาเครื่องมันเป็นอย่างนี้ไม่ใช่หรอ แล้วทำไมเครื่องของพิมพ์มันดูแบบ ล้นๆกว่านั้นนะคะเนี่ยหน้าตาของพิมมันจะดูแบบอย่างนี้ใช่ไหม มันผ้าคลุมอย่างเงี้ยค่ะคือเขาจะมีผ้าคลุมให้ด้วยตรงนี้นะคะสำหรับที่ว่าเราสามารถจะถอดไปซักได้นะคะคือบางทีเราแบบผ่านเท้าเราผ่านเท้าคุณสามีเราผ่านเท้าคนในบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยใครต่อใครที่มาเยี่ยมบ้านเราอาจจะอยากนวดเท้าอะไรอย่างงี้นะแล้วก็สำหรับพิมนะคะนี่คือความคุ้มค่ามากเพราะว่าพิมเองเนี่ยเป็นติ่งสปาปกติแล้วเนี่ยจะเป็นคนที่เดี๋ยวไปนวดเท้านวดตัวอะไรตลอดเวลานะคะพอได้เครื่องนี้มานะคุ้มสุดๆเพราะว่าเวลาเราไปนวดเท้าเนี่ยชั่วโมงหนึ่งอ่ะก็ต้องมีแบบ150ถูกสุดเลยอ่ะ150 180 200 250 300อะไรอย่างเงี้ยค่ะขึ้นอยู่กับสถานที่แล้วก็ร้านที่เราไปนวดเนี่ยนะเครื่องนี้เนี่ยนะคะพิมพ์จ่ายตังไปประมาณ 3,000 ไม่เกิน 3,500 บาทอ่ะคือก็บอกคุณสามีบางวันเนี่ยพิมพ์นั่งนวดเจ้าเครื่องเนี้ยค่ะนวดอยู่ประมาณแบบ2 ชั่วโมงอ่ะคือเพราะว่าเราไม่ได้นวดเฉพาะอย่างนี้นวดตรงส้นเท้านะคะนวดตรงฝ่าเท้า นวดตรงบอฟุตตรงนี้นวดนิ้วเท้านะคะนวดตรงด้านข้างของเท้าอย่างนี้เนี่ยสลับกันไปสลับกันมาเสร็จแล้วนะคะก็สามารถที่จะนวดตรงข้อเท้าน่องนะคะหรือว่าจนถึงไปเอามือเนี่ยวางก็ได้ก็คือถอดผ้าออกเพราะเราเอาเท้าวางแล้วเนาะแล้วก็เอามือวางอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะช่วยผ่อนคลายตรงฝ่ามือเงี้ยเพราะบางวันเนี่ยเราใช้คอมพิวเตอร์เยอะมากนะคะ สำหรับชิ้นสุดท้ายของในวิดีโอนี้นะคะก็เป็นอันที่เพิ่งซื้อมาใหม่เหมือนกันที่ซื้ออันนี้มาด้วยเนี่ยเพราะว่าเจ้าตัวเชอรี่แดงของพิมเนี่ยมันดันขาดแล้วทีนี้พิมก็ยังไม่แน่ใจพิมจะซ่อมไอ้ผ้าตรงข้างหน้าเขาได้มากน้อยแค่ไหนค่ะเพราะนั้นพิมก็ขี้เกียจจะรอนะคะพิมก็เลยไปซื้อเครื่องใหม่มาอันนี้ก็จะเป็นเครื่องที่ชื่อว่า UCozy 3D นะคะของ Osim นะคะเครื่องนี้เนี่ยเวลาเปิดแล้วเนี่ยนะก็จะเป็นสีส้มอะค่ะคือเรียกว่าให้ความร้อนเหมือนกันนะคะเป็นเครื่องที่แบบว่าเวลานวดไปแล้วทำให้อบอุ่นตรงช่วงคอหรือตรงช่วงที่นวดอยู่เนี่ยนะคะโดยที่เครื่องนี้มันจะมีหัวนวดที่เยอะกว่าเจ้าเชอรี่สีแดงพิมพ์นี่เชอรี่สีแดงพิมจะมีแค่แบบ2ตุ่มถ้าเกิดคุณสังเกตนี่ เห็นไหมว่าด้านหนึ่งเนี่ยที่มันขาดแล้วเนี่ย นะคะมันจะมีแค่2ตุ่มแบบนี้แล้วก็หมุนไปมานะคะคือ2ข้างคือเท่ากับมี4ตุ่มด้วยกันแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าเครื่อง UCozy อันนี้เนี่ยนะคะ มันจะแบบว่ามีหลายหัวมากข้างในมีหัวเล็กหัวใหญ่นะคะมันทำให้สามารถจะนวดได้แบบสมจริงสมจังมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับทั้งรุ่นนี้ของ Osim แล้วก็เจ้าเชอรี่สีแดงพิมพ์เนี่ยนะคะสามารถจะใช้ได้2ระดับก็คือว่าเปิดมาปกติเลยเนี่ยมันจะเริ่มทำความร้อนทันทีนะคะสำหรับเจ้า Osim จะเป็นสีส้มๆแต่ถ้าเกิดกดตรงปุ่มเปิดปิดอีกทีนึงนะคะจะเป็นการกดเพื่อปิดความร้อนนะคะก็คือจะหยุดทำความร้อนแต่ยังไม่ปิดเครื่องนะถ้ากดอีกครั้งหนึ่งก็คือกลับมาทำความร้อนอีกครั้งอะไรแบบนี้ นะก็คือสามารถที่จะปรับเลือกได้แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีสายนะคะมี strap ให้รัดกันกับตรงเบาะ สำหรับเอาไปติดในรถได้เช่นกันนะคะคือสามารถที่จะแบบว่าขับรถทางไกลอะไรแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็มีเครื่องแบบนี้วางนะคะสำหรับเครื่องนี้นะคะ UCozy นี่หน้าตาของกล่อง อันนี้ก็ซื้อในห้างซื้อพร้อมๆกันหมดเลยนะคะ อันนี้เนี่ยก็เครื่องหนึ่ง ไม่เกิน 3,500 เหมือนกันพิมพ์ได้โปรโมชั่นได้อะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ แล้วก็แบบว่าไม่ได้ไปดิ้นรนหาโปรโมชั่นด้วยนะ เป็นลักษณะแบบว่าพอไปถึงอ่ะก็ไปเดินดูเสร็จแล้วก็ตัดสินใจซื้อเลยเพราะพอเราเห็นว่าเอ้ยราคามันไม่ได้แรงมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เอามาเถอะเพราะว่าแบบนะมันเพื่อสุขภาพเพื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคือเราเริ่มใช้ก่อนก็คุ้มก่อนอะไรอย่างงี้นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้นะพิมพ์แบบติดมากไอ้เจ้ายูเพปเบิล 3,000 กว่าบาทซื้อเถอะอะไรอย่างเงี้ยดีกว่าบางทีแบบเราไปนวดข้างนอกค่ะกว่านวดข้างนอกเสร็จกว่าจะกลับถึงบ้านบางทีนวดเท้าเสร็จใช่ป่ะนั่ง BTS แล้วก็จะนั่งรถเมล์ก็จะเดินกลับถึงบ้านนะโอ้โหโทรมก็คือกลับมาก็เมื่อยเท้าเมื่อยขาอีกเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่นี้สู้เรากลับมาถึงบ้านปุ๊บเราสามารถที่จะใช้เจ้าเครื่องนี้นวดไปนวดเลยจะนวดชั่วโมง2ชั่วโมงนวดเสร็จให้คุณสามีนวดต่อคือวันหนึ่งเนี่ยมันทำงานแบบ 4-5 ชั่วโมงเนี่ยค่ะคุ้มมากคุ้มแล้วคือจะบอกว่านาทีนี้นะวันนี้นะแค่จนถึงตอนนี้พิมพ์ซื้อเข้ามาสักไม่เกิน2อาทิตย์ได้เนี่ยค่ะพิมพ์ว่าเขาคุ้มค่าตัวแล้วถ้าเกิดว่าพิมพ์ต้องไปนวดกับร้านนวดทั้งหลายเนี่ยนะคะค่ะก็เป็นข้อมูลแล้วกันเนาะเพราะว่าพิมพ์เองเนี่ยรู้ว่าบางทีของในบ้านเนี่ยพิมพ์เป็นคนที่แบบ มีของเยอะเหมือนกันถึงเวลาก็แบบมีอันนั้นมีอันนี้มาเพิ่มอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่มีโอกาสได้เอามาพูดทั้งหมดนะคะนานๆทีก็แบบเอามารวบรวมพูดทีเดียวแบบนี้เลยถ้าชอบก็คอมเมนต์มาได้นะคะเผื่อว่าครั้งหน้ามีอะไรที่แบบใหม่ๆเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเล็กใหม่ๆอะไรอีกเงี้ยจะได้เอามาแชร์ให้ทราบกันค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากที่ติดตามชมกันจนจบค่ะพิมพ์ขอตัวเป็นนวดเท้าด้วยยูเพเบิลแล้วก็นวดคอด้วยเชอรี่ของพิมพ์ก่อนนะคะ